สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Demon Legend กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ หกสิบสี่ นะครับในการที่เราจะเริ่มต้นใหม่เพื่อทำโยริจิ สิบสาม ดาวนะครับแต่ไงก็แล้วแต่นะวันศุกร์เนี่ยแน่นอนนะครับโยริจินะ สิบสาม ดาวแน่นอนนะครับแต่สำหรับวันนี้เนะเรามาทำอาคาสะอสูรใหม่กันดีกว่านะครับเมื่อวานนะทำได้แค่แปดดาวนะครับเพราะว่าเศษห้าดาวนะเราพยายามที่จะหาให้มันครบนะไม่พอนะครับสำหรับวันนี้เรามาทำให้สำเร็จกันดีกว่านะสำหรับในส่วนของอาคาสะอสูรใหม่นั่นเองนะครับตัวนี้ฮะเป็นตัวที่โหดทีเดียวนะครับสำหรับการเล่น พี วี พี นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นตัวที่อะไรครับเป็นตัวที่ปั่นป่วนศัตรูมากๆเลยนะครับก็คืออย่างเช่นเหมือนลดเกรดถ้าไม่ตายศัตรูเนี่ยไปเต็มๆเลยนะฮะแล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ย ใช้เกรดถ้าไม่ตายนะครับจากหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะเพิ่มมาอีกห้าสิบนะ turn แรกนะแน่นอนนะครับศัตรูเนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้เลยนะครับก็ไปขัดศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยนะก็ผมชอบด้วยแหละนะสำหรับในส่วนของอากาศศูนย์ใหม่นะครับก็เออเลิกงามยามดีนะก็เลยทำไว้นะครับก็สำหรับอาทิตย์นี้นะนะตัวละครที่มาในอาทิตย์นี้ก็คืออากาศศูนย์ใหม่นะผมก็คงทำได้แค่เก้าดาวนะครับแล้วก็อาทิตย์หน้านะครับแน่นอนนะครับทำสิบดาวแน่นอนนะครับอ่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าผมทำถึงสองล้านนะก็อะไรฮะก็จะได้ในส่วนของตรงนี้ครับนี่นะ ก็จะได้ในส่วนของเอ่อรางวัลนะรางวัลสองล้านนะครับหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขาดอีกหนึ่งตัวเท่านั้นเนาะที่จะทำสิบดาวได้นะครับก็บางคนก็จะเห็นว่าเอ้ยทำไมไม่ทำในส่วนของอะไรครับในส่วนของโยริจิสิบสามดาวก่อนล่ะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยแน่นอนถ้าหากเราเร่งเนี่ยนะฮะสามารถที่ทำสิบสามดาวได้อยู่แล้วล่ะนะฮะแต่ว่าเราไม่เร่งนะเราต้องการให้ ไอ ดี นี้เนี่ยเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ ติดตามนะมันเหมือนการเริ่มต้นใหม่นะแต่ว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเริ่มจะก่อร่างสร้างตัวได้แล้วเนาะสำหรับทีมของเรานะปัจจุบันนี่นะครับก็มีสิบสามดาวถึงสามตัวแล้วเนาะมันบังคับเนาะถ้าจะทำสิบสามดาวนี่นะครับต้องมีสิบสองดาวถึงสามตัวนะมันมันบังคับเนาะให้เราจัดทีมนะครับก็สำหรับในส่วนของอาคาสะอสูรใหม่นะวันนี้เราจะมาทำเก้าดาวกันนะก็เราได้จากของรางวัลมาแล้วเนาะสำหรับในส่วนของของขวัญประจำสัปดาห์นะฮะก็เราเลือกในส่วนของเศษ อสูรมานะครับก็ได้สี่ตัวเนาะนะสองร้อยเศษเนี่ยได้สี่ตัวนะผมก็ซื้อมาเลยนะแลกมาเลยนะอ่านะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็มาทำในส่วนของอากาศอสูรใหม่กันดีกว่านะฮะ อ่านะฮะ อ่าทำแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราใส่อาวุธกันเล็กๆน้อยนะ เพราะว่าอาวุธเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเรียบร้อยดีนะครับ ก็น่าได้สองล้านนะ เรียบร้อยนะสำหรับอากาศอสูรใหม่นะครับสำหรับวันนี้เนาะนี่ได้สองล้านมาแล้ว เออกำกึ่งเนาะ <laughs> สองล้านสองหมื่นนะ ก็โอเคนะ เราก็ได้ค่าพลังมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ดูโอนะสำหรับในส่วนของโยริจิได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับอากาศอสูรใหม่นะครับ แน่นอนครับสำหรับ artifact นี่นะครับ เราต้องใส่ในส่วนของต้มหูเนาะอ่าต้มหูนะครับ ต้มหูของกัปตันนะ ในส่วนตรงนี้แน่นอนว่าเราต้องทำแน่นอนนะสำหรับต้มหูนะ เพราะว่าตัวนี้นะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผมต้องการที่จะปั่นให้พอๆกับโยริจินะครับสำหรับอากาศอสูรใหม่นะครับ นี่นะ ก็ใส่อะไรไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้คงไม่พร้อมแหละนะ คงไม่พร้อมเท่าไหร่นะ ในการที่จะปั่นตัวนะ แต่เราก็พยายามเรื่อยๆนะ ตอนนี้คือง่ายละนะ ไม่ต้องไปทำตามเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงื่อนไขผมว่าทำง่ายแล้ว แล้วก็ในส่วนของวันศุกร์นี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของการเปิดคัมภีร์แดงอะเนาะ ก็สามร้อยครั้งนะ ผมว่าชิวๆนะ ในครั้งหน้าเนาะ แต่ว่าครั้งถัดไปอีกสามอาทิตย์เนี่ยผมเริ่มไม่แน่ใจนะว่าในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของคัมภีร์แดงเนี่ยจะเก็บทันไหมนะ เพราะว่าตอนนี้มีอยู่สามร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่าใช้ไปสามร้อยเนี่ยก็เหลือหกสิบเจ็ดอันเนาะ แล้วก็เราต้องสะสมอีกสาม สามอาทิตย์เนาะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เปิดหรือไม่นะครับ แต่ไงแล้วแต่นะ ในส่วนของคัมภีร์แดงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้หลายทางเนาะสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยถ้าหากว่าเรานะได้ในส่วนของอะไรครับ นี่พลังสูงสุดเนาะ เราก็ได้ตรงนี้มา เอ่อสี่สิบเนาะนะฮะสี่สิบนะครับ อืมพลังยังไม่ขึ้นเลยนะฮะ อ่านะฮะแต่นะฮะเรารวบรวมไปแล้วนะสองล้านนะ เราก็ได้ในส่วนอะไรครับ เพชรหนึ่งพันเพชรนะครับ แล้วก็ในส่วนของอากาศอสูรใหม่นะฮะหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่นะเอ่อสมบัติแสงอาทิตย์นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ตาเพิ่มหรือไม่นะครับ ในส่วนตรงนี้อีกสองชิ้นนะ แล้วก็เงินอีก ห้าเอ็ม นะ อ่า ได้มาแล้วเนาะ รวบรวมมาแล้วเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะนะฮะ เราเปิดกันดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะฮะ เอาละฮะ เราเปิดดูนะ เปิดปุ๊บนะ เป็นไงฮะ โอ้ย เอาแล้วสิครับ โอ้โหนะ ดวงดีจริงๆนะครับ เราได้ในส่วนของอะไรครับ นี่นะ โอ้ตาแดงนะ ตาสีแดงนะ โอ้โห ดวงดีแท้เนาะนะ อ่า ตาสีแดงมีอะไรบ้างครับ ก็ได้ป้องกันเนาะ แล้วก็ได้คะแนนสุขภาพอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ลดความเสียหายจาก critical สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อุ๊ย ดีจริงนะ นะฮะ อ่า ได้มาแล้วเนาะ นะครับ แล้วก็ได้อีกอันนึงมาด้วยนะ อันนี้ได้โจมตี หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ธรรมดานะ แต่ก็เปิดไว้นะ อ่า นะ โอ้ นะ อืม ใช้ได้นะ ตอนนี้ <laughs> ก็ถือว่าดวงดีเนาะ เปิด เปิดได้นะ นะครับ อืม นะ แต่ก็ถามว่านะ ตอนนี้ค่าพลังก็เพิ่มขึ้นเนาะ นะฮะ เพิ่มขึ้นอีกนะครับ นี่จากสี่แสน ไอ้ สี่ล้านนะ เป็นห้าล้านแล้วนะครับ ได้ค่าพลังในส่วนของ เอ่อ เลือดนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาตีในส่วนของกระสุนกันหน่อยนะ ว่าเราสามารถจัดการได้หรือเปล่านะฮะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ ยัง ยังอ่อนอยู่นะ ต้องรอ Artifact นะ ผมว่านะ ว่าถ้า Artifact ได้นะ ถ้าหากว่า Carnival มานะ ผมคิดละนะฮะ ก็จะเอาในส่วนของอากาศอสูรสักหนึ่งตัวแล้วกันนะ ทำเป็นสิบดาวนะฮะ แล้วก็เพชรที่เหลือนี่นะครับ ก็จะไป ไม่ใช่สิ เราซื้อเนาะ ต้องซื้อเนาะ สองหมื่น เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะว่าจะทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ซื้อในส่วนของ Artifact นะ นะครับ อ่า สองหมื่นห้าพัน เนาะ ผมพูดผิดนะ ซื้อ Artifact สองหมื่นห้าพัน นะครับ อันนึงเนาะ ให้ที่เราเคยซื้อให้กับโยริจินะ ถ้าสำหรับ Carnival จะเข้ามานะครับ สำหรับสัปดาห์ถัดไปนะ ต้องดูเนาะ อัปเดตนะ ต้องอัปเดตกันสักหน่อยนะ ก็ประมาณวันพุธนะ ก็จะรู้แล้วนะครับว่า อะไรจะเข้ามานะครับ สำหรับกิจกรรมนะฮะ ผมลงรถไฟแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาลงในส่วนของปราสาท Infinity สักหน่อยนะครับ ไม่ได้อยู่ดีเนาะ โอเคครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็โอเคครับ เอ่อ สำหรับวันนี้นะ เราก็ทำในส่วนของอากาศอสูรใหม่มาได้หนึ่งตัวนะครับ นะนี่นะ นะครับ เราได้อันนี้มานะครับ อ่า อัปเกรดไปหน่อยนะ อัปเกรดไปสักหน่อยนะ อ่า อันนี้ค่อยดีหน่อยนะ ความเสียหายศักดิ์สิทธิ์เนาะนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ นะครับ เดี๋ยวอาจจะเอาจากตัวนี้แหละนะ นี่ครับ เอามาใส่ให้กับอากาศะเนาะอยู่อะไรก็แต่ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะว่าผมจะปั่นในส่วนของอากาศะอสูรใหม่เป็นยังไงนะนะหลังในส่วนของโยริจิ สิบสาม ดาวแน่นอนนะครับ ว่าเราจะปั่นแบบไหนนะฮะโอเคครับสำหรับวันที่ หกสิบสี่ นี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันที่ หกสิบห้า นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ